ตึงตัวให้มันเวียงอีบิวเวียงเออ
ดึงไว้ตัว บิวก็ฮัดดึงฮัดอันกระตุกฮัด กดรัดฟังเบียงตัว
ดึงดีๆบิว
จะได้กำลัง
อืม เออยืนยืนงามๆขาอย่าตีบ
เดี๋ยวร่างกายเข้าไปตี
เออดึงกันดูดู
ไม่มีตีได้เนาะ อ่อนบ่ ลองไปเรียนไป
ดึงกันลูกเยอะๆ
ดึงเหลี่ยมนำลูก
ดึงดึงเลี้ยงดึงเลี้ยงดูดู เออ ยกเท้าน้ำแตะน้ำ เออนั่นแหละเออนั่นแหละ จังหวะผู้ใดผู้หนึ่งยืนแทนเข้าแล้วก็ผู้หนึ่งดึงเลี้ยง
แขนบ่สอดบ่แขนน่ะ
ไล่แขนดีๆ เออมันเนี่ยไล่แขนไหนแล้วก็เดิน จับกันไว้น้ำด้วยอย่าปล่อยกันถิ่มลง ยืนเชิดขึ้นอย่าก้มลง บิวกระแข็ง แข็งแข็งไว้เออแข็งแข็งไว้ดึงน้ำดึงกันน้ำมันเป็นจับกันซื่อๆดึงให้มันได้กำลัง
เขียนเขาในบิวเขียนเขาใน
ดึงกันดูดูลูก
เขียนดูดู
เออไอบิวอย่าตีบขาบิวหนึ่งขาอย่าตีบยืนดีๆระดับขา เออย่ำเขาเวียงมันจังบ่ล้มอย่ายืนขาตีบ ย่ำเขาดึงกันขาแข็งแข็งไว้ อย่าให้ขาอ่อนขาอย่าตีบยืนมันระดับขาดีๆ เออนั่นละเออนั่นละ เวียงมันดูดูหำบอด เออเวียงมันดูดูให้มันคอมันแข็ง กึ่งไว้ย่ำอันบอดมันเวียงเออนั่นละเดี๋ยวมันก็เป็นแล้วก็คล่องแล้ว